เราให้ดูการออกแบบตัวละครเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ การออกแบบตัวละครแบบละเอียดนะคะ การออกแบบตัวละครแบบละเอียดมันจะมี detail เนาะ เวลาเราออกแบบตัวละครนะ ให้เราจำลองตัวละครของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่คือข้อมูล ข้อมูลทั้งหมดเนาะ เราต้องมีแบบเอ่อ detail ทั้งเหมือนมนุษย์หนึ่งคนอะเหมือนคนหนึ่งคนอะมันจะมี detail ค่อนข้างเยอะมาก อันนี้เหมาะสำหรับการทำในตัวหลักนะคะ ตัวหลักของเราต้องมีข้อมูลทั้งหมดครบเนาะดู detail การออกแบบตัวละครนะคะ เรามาดู detail การทำตัวละครเพิ่มเติมเนาะ หลังจากที่เรากำหนดรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมใดๆของเขาแล้วนะคะ สิ่งที่ควรเพิ่มเติมเนาะ เราดูจากช่องเรื่องหรือแนวเรื่องนะคะ ว่าแนวของเรื่องช่องของเรื่องเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดบุคลิกของตัวละครเนาะ romance เนี่ยตัวละครก็จะมีเสน่ห์แต่อาจจะมีบาดแผลทางใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแฟนตาซีตัวละครอาจจะมีพลังหรือมีจุดกำเนิดเหนือมนุษย์ใดๆนะคะดราม่าตัวละครต้องมีเหตุผลทุกการกระทำ มันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ horror ตัวละครต้องมีด้านมืดซ่อนอยู่ในใจ อันนี้เป็นเป็น guideline ในการ detail ออกแบบตัวละครนะคะโอเคนิยามของ core ตัวละครเนาะแรงขับเคลื่อนของชีวิตตัวละครตัวเอก อันนี้ค่ะใครใครที่คิดปมเรื่องไม่ออกคิดปมตัวละครไม่ออกให้ใช้แนวให้ใช้อันนี้นะ คุณแคปหน้าจอไปก็ได้นะ แคปหน้าจอเอาไว้ดูอีกทีนะคะ ถ้าใครไม่ได้จดเนาะเอ่อสิ่งที่เป็นแรงผลักดันในตัวละครของเออในชีวิตของตัวละครเนี่ยคืออะไรเนาะหนึ่งคือสิ่งที่เขาอยากได้ เช่นเขาต้องการความรักเขาต้องการการยอมรับการแก้แค้นสองคือสิ่งที่เขาควรเรียนรู้ คือคือมันต้องเป็นร้อยเรื่องร้อยร้อยเรียงกันนะร้อยเรียงกันนะว่าตัวละครของเราอย่างอย่างเช่นเอ่อคุณเชฟของเราเมื่อกี้สิ่งที่เชฟอยากได้คืออะไร เนื่องจากเชฟเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกเนาะเป็นไซโคพาธจริงๆเขาอาจจะอยากได้สิ่งที่เขาอยากได้คือการเรียนรู้อารมณ์ของผู้อื่น สิ่งที่สิ่งที่เขาอยากได้คือการแบบรับรู้อารมณ์ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาควรเรียนรู้คือการเข้าใจผู้อื่น การเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นอะไรเงี้ยเห็นไหมคือแบบให้เราจำลองเหตุการณ์ว่าตัวละครของเราอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคืออะไร เช่น สิ่งที่เขาอยากได้คืออะไร สิ่งที่คนเรียนรู้คืออะไร สิ่งที่เขากลัวที่สุดคืออะไร เอออีเชฟนี่มันอาจจะไม่มีความกลัวนะ เออ เพราะว่าแบบมันเป็นไซโคพาธมันไม่มีความรู้สึกเนาะ เออ แรงผลักดันคืออะไรนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ ใส่ใส่ไปนะคะ ในตัวละครของเรา มันจะช่วยให้ตัวละครของเรามีมิติมากขึ้นเนาะ การออกแบบภายนอกนะคะ การออกแบบภายนอกก็ภาพที่ตาเห็น ภาพที่ตาเห็นคือการออกแบบภายนอกจำไว้ว่าการออกแบบตัวละครจะมีสองแบบภายนอกภายในนะ ภายนอกคือสิ่งที่ตาเราเห็น ตาคนอื่นเห็น ภาพจำนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวจุดเด่นจุดด้อยสีใดๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คนเห็น แล้วสิ่งนี้จะเป็นการช่วยสร้างภาพจำให้กับผู้อ่านจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องออกแบบตัวละคร เพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพเดียวกับเรา ถ้าเราสร้างตัวละครขึ้นมาแบบว่า อย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ย ตัวละครเป็นเด็กหนุ่มเนิร์ดใส่แว่น ผิวขาว ผมสีน้ำตาลอะไรเงี้ย คุณต้องใส่ character แบบเนี้ยในหัวผู้อ่านให้ได้อะเออ คือ คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ภาพในหัวผู้อ่านกับภาพในหัวเราอ่ะ มันเป็นภาพเดียวกัน มันถึงจะทำให้ผู้อ่านอะอินกับเนื้อเรื่องเรา บางทีเราเขียนไปแล้วแบบภาพในหัวเรากับภาพในหัวผู้อ่านไม่เหมือนกัน เรื่องของเรามันจะเพี้ยนนะ เออ แบบมันจะกลายเป็นแบบว่าสารที่เราส่งไปมันผิดเนาะ อันนี้สำคัญนะคะ อันนี้สำคัญ ต่อมาคือการออกแบบภายใน inner design หมายความว่า พอเรามีเอ่อภายนอกแล้วใช่ไหม ก็ต้องมีภายในอย่างเช่น ถ้าแนนจะออกแบบ character ของเชฟเนี้ย ภายนอกเชฟอาจจะดูแบบเป็นคนผู้ชายอบอุ่น เป็นแบบเออ เป็นคนแบบหนุ่มในฝันของสาวๆอะไรเงี้ย แต่ภายในคือจริงๆแบบเชฟเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นการดีไซน์ตัวละครนะทำให้คนรู้ว่าคนอ่านจะรู้ได้เลยว่า อ๋อ ตัวละครตัวเนี้ย มันเป็นแบบไหน มันมี character อะไรอยู่นะคะ นี่คือการดีไซน์เนาะ ภายนอกภายในเนาะ พฤติกรรมต่างๆ จุดเปลี่ยนบุคลิกใดๆนะคะ โรคภัยคำพูดติดปาก ภาษา จะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยรักตัวละครแล้วก็ผูกพันกับตัวละคร จะทำให้ผู้อ่านอ่ะอินกับตัวละครเราเยอะขึ้น แนนให้น้ำหนักกับการดีไซน์ตัวละครนะ มากๆเลยนะคะ ดังนั้นเอ่อพอทุกคนทำตัวละครอ่ะอยากให้เน้นตัวละครเยอะๆนะ เน้นการจริงจังกับตัวละครหน่อยอะไรเงี้ยจริงจังกับการแบบดีไซน์พวกเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้นิยายของเราอ่ะสนุกหรือไม่สนุก แนนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ใช่พล็อต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวละคร เพราะว่าพล็อตอ่ะมันมีซ้ำไปซ้ำมาพล็อตอ่ะมันมีไม่เยอะพล็อตอ่ะมันซ้ำไปซ้ำมาอยู่แล้วนะคะ ในทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวละครเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เรื่องของเราแตกต่าง อืมทำไมแฮร์รี่ถึงดัง ทำไมการะเกดถึงดัง ทำไมวันทองถึงดังอะไรเงี้ย เพราะเขาดีไซน์ character ตัวละครที่โดดเด่น เราจะสังเกตว่านิยายทุกเรื่องที่ดัง เราจะจำตัวละครได้ เราจะแยกตัวละครได้ เราจะจำตัวละครได้แม่นมากอะไรเงี้ย เออ เพราะตัวละครเขามีเอกลักษณ์นะคะ อันนี้เราก็จำเป็นต้องต้องทำนะคะ เขียน character arc เนาะ ก็คือแบบว่า character arc หมายความว่าแบบเส้นทางการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ของตัวละครอะ แบบตัวละครของเราได้รับการเรียนรู้เรื่องอะไรในเรื่องนี้เนาะ อย่างเช่นเรื่องเชฟเนี่ย ถ้าแนนจะปูมาว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกไม่สนใจใคร สุดท้ายแล้วเขาจะได้รับการเรียนรู้ว่า เรียนรู้ว่ามนุษย์ทุกคนอะไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว สมมตินะ เออ อย่างเงี้ย ก็ได้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ก็คือต้นเรื่องเขาเป็นใครมีปัญหาอะไร กลางเรื่องเขาเรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้น แล้วตอนจบอ่ะเขาเปลี่ยนแปลงยังไงจากการเรียนรู้นั้น จำไว้นะคะ อันนี้คือแบบเส้นทางของเส้นเรื่องตัวละครมันจำเป็นจะต้องพัฒนาไปแบบนี้ มันถึงจะทำให้ ผู้อ่านอะลุ้นแล้วก็อินไปกับตัวละครเราเนาะเออ มันจะต้องแบบปูไปแบบนี้นะคะ การสร้างตัวละครอื่นๆเนาะเวเวลาเราสร้างตัวละครนะคะ ที่เอ่อเชื่อมโยงกับตัวละครเราเนาะด่านแรกคือเรามีตัวหลักนะคะ แล้วเราก็แตกแขนงไปว่าตัวคู่ของเขาคือใคร ตัวร้ายคือใคร เพื่อนสนิทคือใคร คนรักคืออะไรนี่คนที่มีขั้วตรงข้ามกับตัวเอกของเราคือใคร ตัวละครประกอบ อันนี้เป็น guideline เนาะ ถ้าเราคิดไม่ออกเราจะสร้างตัวละครอะไรให้เอาตัวละครเหล่านี้นะคะ ไปผสมเพิ่มในเรื่องของเราเนาะ ก็จะสร้างให้ตัวละครของเรา เนื้อเรื่องของเรามีสีสัน พยายามสร้างตัวละครที่มีหลาย ๆ มิตินะคะ มันจะช่วยให้ ช่วยเสริมให้เรื่องของเราดูแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ ตัวละครรองไม่จำเป็นต้องเยอะแต่ต้องจำได้เนาะทุกคนในเรื่องต้องมีแรงจูงใจอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ อย่าให้ใครโผล่มาแค่ทำให้เรื่องเดิน แต่มีหน้าที่ในใจคนอ่านด้วย คือทุกให้เราจำว่าทุกตัวละครคือมนุษย์หนึ่งคน ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ ดังนั้นแล้วอ่ะตัวละครของเราอ่ะ ก็จำเป็นจะต้องสร้างหรือทิ้งอะไรไว้ให้กับผู้อ่านเสมอนะคะ ด้วย character ของเขา ก็ วิธีการตั้งชื่อตัวละครเร็วๆนะคะ ประเภทประเภทนิยายก็จะคุมโทนตัวละครเนาะ ประเภทตัวละคร พระเอกนางเอก แอล จี บี ที คิว ใดๆอะไรเงี้ย แล้วก็เออมันจะมีเว็บตั้งชื่อต่างๆนะคะ แล้วก็เช็คชื่อนามสกุล ชื่อไม่ค่อยซีเรียสแต่นามสกุลซีเรียสนะคะ ถ้านามสกุลแบบดังๆอะไรเงี้ยก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะไปเช็คหน่อยนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่นนามสกุลอะไรพวกเนี้ยก็คือเวลานั้นตั้งชื่อตัวละครเนี่ยจะใส่ทั้งหมดเนาะชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลใส่ทั้งหมดเลยนะคะ บางคนถึงขั้นแบบตั้งวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะคะ ก็เป็นแบบให้เราจำลองเขาเป็นมนุษย์เนาะเป็นคนหนึ่งคนอะไรเงี้ย ดังนั้นก็จะใส่ detail ทั้งหมดนะคะ โอเค นี่ให้ดูเรื่อง setting นะคะ ขยายความ setting เมื่อกี้ที่ถามเนาะความสำคัญของการ design setting นะคะ setting คืออย่าลืมว่าเนื้อเรื่องของเราเนาะมันมันจะต้องมีเวทีให้ผู้แสดงของเราก็คือตัวละครของเราเนาะ setting มันจะมีความสำคัญในเรื่องของพวกเวทีการแสดงการแบบเป็นพื้นหลังเหตุการณ์ มันทำให้กำหนด mood and tone เรื่อง มันเป็นการสะท้อนอารมณ์ตัวละครนะคะ เป็นแบบตัวเล่าเรื่องใด ๆนะคะ เป็นสถานที่ที่สร้าง storyteller ต่างๆ ให้กับเนื้อเรื่องของเรานะคะ ดังนั้นความมันมันเลยมีความสำคัญเนาะในเรื่องของ setting นะคะ setting นะคะ ต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้ด้วยนะคะ ก็นอกจากสถานที่ timing mood and tone บรรยากาศนะคะ เสียงและกลิ่นก็จำเป็นเนาะ เช่นเราตัวละครเราแบบอินกับเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีกลิ่นฝน มีเสียงฝนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะเป็น mood and tone ที่ช่วยให้เนื้อเรื่องของเราเนี่ย มันมันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ รายละเอียดเล็กๆนะคะ พวกแบบภาพประกอบ เออภาพในกรอบ จาน เศษ อะไรพวกเนี้ย มันเป็น detail ที่อยู่ในเรื่องที่เราสามารถใส่ได้นะคะ เนาะ อันนี้ องค์ประกอบนะคะจำเป็นต้องมีเนาะจำเป็นต้องมีก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะ ถ้าใครจดไม่ทัน หรือว่ามาดูย้อนหลังก็ได้นะ โอเค องค์ประกอบสมมุตินะคะ สมมุติก็คือยกตัวอย่างเนาะสถานที่ก็จะเป็นเมืองหมู่บ้านห้องเรียน ป่าโลกสมมุติใด ๆ นะคะ ตัวอย่างเช่น บ้านไม้ริมทะเลที่เงียบจนได้ยินเสียงใบๆใด ๆ นะคะ เวลา timing เนาะยุคสมัยฤดูกาลวันเวลาในในเรือเรื่องเนาะที่เรากำหนดเมื่อกี้นะคะ บรรยากาศก็คือ mood เช่น หวานเศร้าอึดอัดหวาดกลัวอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยในการบรรยายบรรยายมันก็จะเห็นไหมมันจะแบบบ่งบอกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอ่ะ มันอยู่ในบรรยากาศแบบไหนนะคะ แสงไฟส้มสลัวในร้านกาแฟ ตืดๆๆอะไรเงี้ยเออเสียงและกลิ่นช่วยให้ฉากมีชีวิตนะคะ เสียงฝนซัดหน้าต่างดังแปะๆกับกลิ่นชื้นของหนังสือเก่าอะไรเงี้ยเนาะรายละเอียดเล็กๆนะคะ พวกแก้วกาแฟที่เย็นจนมีน้ำหยดเกาะ มีหยดน้ำเกาะบนขอบโต๊ะอะไรเงี้ย พวกนี้เป็น detail นะคะ เป็น detail ที่จำเป็นจะต้องมีเนาะ เอาไว้ใช้ในการบรรยายนะคะ เอาไว้ใช้ในการบรรยาย โอเค อันนี้เป็นเทคนิค show don't tell ก็คืออย่าพูดตรงๆ เป็นการพูดอ้อมๆ แต่ให้ความหมายเดียวกัน ความหมายเดียวกัน แต่พูดคนละแบบ เออ ความหมายเดียวกันแต่พูดคนละแบบ เช่น อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ เทคนิคในการบรรยายนะคะ ถ้าเรากำลังจะพูดว่าห้องนั้นน่ากลัว เราจะไม่พูดว่า เอ้ย ห้องนี้น่ากลัวนะ เออ แต่เราจะบรรยายอีกแบบหนึ่ง เช่น เสียงฝีเท้าดังในความมืดก่อนเงาใครบางคนจะเคลื่อนผ่านประตูที่เปิดแง้มออกมา อย่างเงี้ยเห็นไหม มันคือความหมายเดียวกัน แต่เราพูดคนละแบบ อันเทคนิคเนี้ยมันจะเป็นเทคนิคที่ฝึกการบรรยายแล้วนะ อันนี้เอาไว้เดี๋ยวลง detail ใน week หน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ให้เรารู้คร่าวๆ แต่ว่ารู้สึก setting จะประมาณประมาณนี้หมดแล้วล่ะ อันนี้ให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ฉากเป็นตัวเล่าเรื่องก็จะมี detail เนาะสมมติว่าบ้านรก ไม่ใช่บ้านนรกนะ บ้านรกคือตัวละครที่ไม่จัดการชีวิต มันเป็นการสะท้อนตัวละครเนาะ ความหมายของ setting ว่าทำไมเราต้องทำ setting เนาะ ห้องที่สะอาดเกินไป ตัวละครอาจจะมีความซ่อนอะไรบางอย่าง อย่างเช่น คุณเชฟไซโคพาธของเราเนี่ยชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ย มันก็จะสะท้อนบุคลิกตัวละครบางอย่างเนาะ <coughs> ฉากที่เปลี่ยนเปลี่ยนตามอารมณ์ เช่น จากร้านกาแฟที่เคยอบอุ่นการเป็นกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากกลับไปอีก ก็อาจจะเป็นแนวแบบดราม่าโรแมนติกใดๆนะคะ ฉากที่เป็นสัญลักษณ์หรือเป็น symbolic ในเรื่องเนาะ ทะเลอาจจะหมายถึงอิสรภาพ ฝนอาจจะแบบการชะล้าง ถนนคือการเดินทางเลือกอะไรเงี้ย เราใช้แบบเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเทคนิคที่เราใช้ในภาพยนตร์เช่นเดียวกัน ภาพยนตร์ซีรีส์อะไรเงี้ย เราจะเห็นว่าบางทีแบบฉากตัวละครเศร้าเนี่ยเขาไม่ได้มาบรรยายว่า เอ้ยนางเอกนั่งร้องไห้เพราะเสียใจใดๆ แต่ว่าเขาก็จะทำเป็นฉากแบบนางเอกนั่งอยู่แล้วก็มีฝนตกหน้าซึมๆอะไรเงี้ย เราก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อตัวละครกำลังเศร้าอยู่ นั่นแหละคือวิธีการ show don't tell เนาะ เราจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่เราใช้สิ่งแวดล้อมแล้วก็อ ลักษณะตัวละคร กิริยาท่าทางใด ๆ ในการบอกในการ mood and tone ในการเล่าเรื่องเนี้ยค่ะโอเค get ไหมโอเค อันนี้เป็นการบ้านในคลาสเนาะ